พี่น้องจ๋า เฮ็ดนาซุมื้อนี้หมู่เจ้าข้อยสิพามาเบิ่งตกกล้าบ่คือตกสมัยแต่กี้ นี่จ้ะ ข้อยว่าแม่นปลูกหญ้าบ่แม่นจ้ะตกกล้าจ้ะ ตกกล้าสมัยใหม่นี่จ้ะ นี่เฮ็ดเป็นบล็อกเป็นบล็อกยกออกไปโลดจ้ะบ่ได้มาหลกคือสมัยแต่กี้เดะ โอ้ยเฮ็ดทันสมัยคักบ่จ้ะ นั่น ตกกล้าเด้จ้ะ อันนี้เป็นกล้า เป็นกล้าไว้ถ้าไปสาม หม้องไหนที่เพิ่นหว่านแล้วนี่จ้ะ นี่อันนี้หว่านแล้วหม้องไหนที่มันบ่ทันได้พอดีบ่เกิดบ่หยังพอดีเพิ่นก็สิมา นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นมาสามเพิ่นเอิ้นมา เฮ็ดให้มันได้ระดับได้แบบได้ส่วนล่ะจ้ะ ไอเดียของชนบทนะจ้ะ นี่คือกล้าเด้อจ้ะกล้ากล้า นี่ เฮ็ดดีคักบ่จ้ะ ยกขึ้นเป็นบล็อกเป็นบล็อกนี่จ้ะหากะสิยกขึ้นมาบ่ได้ลกยากปวดแอวคือสมัยแต่กี้จ้ะ ลกขึ้นมาแล้วก็ไปดำไปสามเลย นี่คือไอเดีย ของไทบ้านเฮาเนาะจ้ะชนบทเฮ็ดนาเทคโนโลยี รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ตกกล้า ใส่แบบนี้จ้ะ หว่านใส่แบบนี้บ่ต้องลกยากจ้ะดึงขึ้นมาแล้วก็ไปหาดำหาสามไปโลด โอ้ยไอเดียสุดยอดนะจ้ะ สุดยอดของการทำนาของชาวชนบทของเรา จ้ะก็สิมีหนอง หนองไว้ถ้าเวลาน้ำบ่มีน้ำขาดเพิ่นก็สิเอาน้ำจากจุดนั้นขึ้นมาไว้นี่จ้ะ นก เป็นจั่งใดจ้ะนก โอ้ย ตัวบักใหญ่เลยนก นกนี่ ล่อมากินข้าวเด้จ้ะ ชาวไร่ชาวนาเฮาหว่านลงไป ก็สิมากินข้าว เพิ่นก็เลยได้เฮ็ดสูตรนี้จ้ะ สมมุติว่าเวลาหว่านข้าวนี่ต้องเฝ้าเด้จ้ะรอดู เพราะว่านกนี่สิมากินจ้ะนกบ่เฮ็ดหยังจอบถ้ามากินข้าวไทบ้านเฮาอย่างเดียวจ้ะ พู้นล่ะหมู่เจ้าว่ามันโตใหญ่คักบ่นก วันนี้บ่มีนกกระยางขาวจ้ะ นี่ก็จะเป็นทิวบรรยากาศอยู่ที่ละจ้า <laughs> บรรยากาศอยู่ที่นี่ดีอีหลีอ้อหลอนี่จ้ะดีมากๆนะคุณน่ะเศร้าเศร้าหน้าเพิ่นเฮ็ดนาอยู่นี่จ้ะ คุณน่ะ เพิ่นทำนา ทำนาปลูกข้าว เพิ่นก็สิมาเอาน้ำออกเด้จ้ะเอาน้ำออกจากข้าว จากข้าวเพื่อสิให้ข้าวขึ้นได้จ้ะ โอเคจ้า เดี๋ยวจะพาไป เบิ่งสะพาน ไปเบิ่งสะพาน